เริ่มขึ้นแล้วงานบุญใหญ่ทอดกฐินสามัคคีมหากาลทาน 1 ปีมีเพียงครั้งเดียวหลังออกพรรษา บรรยากาศการทอดกฐินสามัคคีปีนี้ในแต่ละวัด แต่ละศูนย์ทั้งในและต่างประเทศ ต่างมีความคึกคักอเลิศเบิกบานกันทั่วหน้า เป็นการรวมตัวกันเป็นหมู่คณะ ในการสร้างบุญใหญ่แห่งปี ในส่วนของศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาในปีนี้ได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยมีคณะศรัทธาสาธุชนผู้มีใจที่เปี่ยมล้นในพระพุทธศาสนา ไม่ยอมตกบุญใหญ่ ได้ร่วมกิจกรรมงานบุญสำคัญในวันนี้เป็นจำนวนมาก โดยกิจกรรมเริ่มด้วยริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรของคณะศรัทธาสาธุชน และคณะประธานรองจำนวน 8 คณะ อัญเชิญผ้าไตรเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีและขบวนอัญเชิญผ้าไตรกฐินของท่านประธานกฐิน ประจำปีพุทธศักราช 2565 ได้แก่ กัลยาณมิตรอัญชัน ยศถาสุโรดม และกัลยาณมิตรชุติมานุตพันธ์ อัญเชิญผ้าไตรเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ด้วยใจที่ปลาบปลื้มปิติในบุญใหญ่ โดยมีพระครูสมุสนิทวงศ์วุฒิวังโส ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กร วัดพระธรรมกาย เป็นประธานสงฆ์ ซึ่งก่อนที่จะประกอบพิธีทอดกฐินสามัคคี คณะผู้มีบุญทุกท่าน ได้รวมใจกันปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกาย ใจ ให้ใสบริสุทธิ์ตามหลักวิชา รองรับงานบุญใหญ่ ก่อนที่ท่านประธานกฐิน จะได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐินพร้อมกับน้อมนำพานกฐิน ถวายแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ ส่วนผู้แทนคณะสงฆ์ก็ได้อัปโลกกฐิน และกล่าวพเดียงสงฆ์ นอกจากนี้ท่านประธานกฐิน คณะเจ้าภาพก็ได้น้อมนำผ้าไตร รวมถึงปัจจัยไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ ด้วยใจที่ปลาบปลื้มปิติในบุญ ซึ่งในปีนี้หลายท่านต่างมีความตั้งใจ ในการทุ่มเททั้งกำลังใจและกำลังทรัพย์ในการร่วมบุญสร้างระบบน้ำบาดาลและเติมเต็มอาคารที่พักของศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหันแห่งนี้ให้สำเร็จสมบูรณ์
เพราะเราคือ วงบุญ พระโพธิสัตว์ จะหรือสัตว์ คนสัตว์ หรือวัด นี้ ด้วยปณิธาน พันกล้าพร้อมยอมพลี ทุกอย่างก้าวนี้ ไกลเกินกว่าจักรวาล
อากิมวันนี้มีความปลื้มที่ว่าอากิมมาเป็นประธานกฐิน รู้สึกว่าตอนเดินขบวน อากิมมีความปลื้มปิติมากมากเลย แล้วก็รู้สึกตัวเบามากเดินได้อย่างสบายเลย มีความปลื้มปิติมากเลย แล้วก็อยากจะเป็นประธานอีก ในใจก็ ตอนนั่งสมาธิ ว่า น่าจะรับ เป็นประธานปีต่อไปเนาะมาคิดอีกทีบอกเฮ้ยเดี๋ยว ต้องให้คนอื่นเป็นบ้างอะไรอะไรอะไรแบบนี้ แล้วเมื่อกี้มี กัลยาณมิตรที่ว่ารู้จักกัน เขาก็มาชวนเลยบอกว่า ปีหน้าเป็นร่วมกันไหม ก็เลยว่าปิติบอกว่าเอาเลยเอาเลย ก็เลยรับปากว่าเป็นประธานด้วยกัน
เมื่อก่อนน้ำบาดาลที่เนี่ยใช้ไม่ได้เลยพระสงฆ์ใช้ไม่ได้เลย ทานก็ไม่ได้ใช้ก็ไม่ได้ออกมาสีแดง เพราะฉะนั้นจึงมีความตั้งใจอยู่ในใจว่า ถ้าเรามีปัจจัยเพียงพอจะช่วยบำรุงพระพุทธศาสนา อะไรที่ขาดก็จะเติมเต็มให้กับพระพุทธศาสนาได้มีประโยชน์ ได้ใช้มีน้ำได้ใช้พระสงฆ์ก็ได้ดื่มได้ใช้ได้น้ำสะอาดผลบุญผลกุศลเราก็ได้อิ่มเอมใจ เราก็ได้มีความสะอาดในจิตใจด้วย ปลื้ม ดีใจมากๆที่ เราสามารถมาทำ กฐิน สร้างระบบน้ำบาดาลให้กับศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหัน
เราเองเนี่ยนะครับก็เพิ่งได้มารู้จักกับศูนย์บางปะหันนะครับก็ในเมื่อปีที่ผ่านมานี้เองนะครับผมแล้วก็ได้ร่วมบุญไปหลากหลายบุญด้วยกันนะครับซึ่งบุญกฐินเนี่ยนะครับก็มีความสำคัญเป็นอย่างมากเลยนะครับเราก็จะเห็นนะครับว่าตอนนี้เนี่ยวัดร้างก็เยอะนะครับแล้วก็กฐินตกค้างก็มากมายนะครับซึ่งเราชาวพุทธเนี่ยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากเลยที่เราต้องช่วยกันนะครับรวมถึงผมเองแล้วก็ครอบครัวนะครับก็เห็นถึงความสำคัญตรงนี้นะครับถึงได้เข้ามานะครับในการร่วมบุญกฐินเพื่อต่ออายุพระพุทธศาสนานั่นเองนะครับผมการที่เราได้มาช่วยในการทำนุบำรุงนะครับเกี่ยวกับการทำกฐินนะครับในทุกๆปีเนี่ยนะครับก็จะเป็นการต่ออายุพระพุทธศาสนาโดยตรงนะครับซึ่งท่านเองแล้วก็ พระภิกษุทุกๆรูปเนี่ยที่ท่านได้ปัจจัยจากเราไปเนี่ยก็จะไปทำสถานที่ต่างๆเนี่ยให้สัปปายะและเหมาะสมแก่การประพฤติปฏิบัติธรรมต่อไป ก็จะเป็นประโยชน์นะครับแก่ทุกๆคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กน้อยนะครับเด็กเล็กๆที่มาเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับวิชาพระพุทธศาสนานะครับการฝึกศีลธรรมนะครับรวมถึงการบวชแล้วก็กิจกรรมต่างๆนะครับที่เราได้เห็นกันเนี่ยนะครับผมก็เกิดขึ้นถ้าสถานที่เหล่านี้นะครับได้ใช้งานนั่นเองนะครับผม
วันนี้ปลื้มปิติมากเลยค่ะ ได้มีโอกาสมาร่วมพิธีบุญกฐินที่ศูนย์อบรม เยาวชนบางปะหันนะคะ ซึ่งสถานที่นี้เป็นที่สำคัญรองรับ พระภิกษุสงฆ์จำนวนมาก แล้วก็เป็นที่อบรมนะคะ เยาวชน เยอะมากอะค่ะ เป็นบุญยสถานที่มีประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนามากนะคะ แล้วก็ปลื้มปิติมาก เพราะว่าได้มาร่วมบุญกฐิน ซึ่งเป็นบุญที่มีอานิสงส์ มาก เพราะว่าเป็นบุญที่ได้ช่วยดำรงรักษาให้กับพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป เชื่อว่าถ้า ศีลธรรมยังอยู่ ศีลธรรมจะค้ำจุนโลก ให้โลกเราได้สงบร่มเย็น สังคมร่มเย็นค่ะ ขอเชิญมาร่วมบุญกฐิน ทุกๆที่ ช่วยกันนะคะ สามัคคีกันร่วมกันรักษาพระพุทธศาสนาไว้ให้ยั่งยืนต่อไปนะคะ
แม้ว่าในภาวะปัจจุบันสถานการณ์จะเป็นอย่างไร ทุกท่านที่มาในวันนี้จะเห็นได้ว่ามาด้วยความศรัทธาตั้งใจจริงในการเดินบนเส้นทางการสร้างบารมีมาสร้างบุญใหญ่เพราะทุกท่านตระหนักดีว่าก้าวแรกของชีวิตที่เต็มเปี่ยมบริบูรณ์นั้น ต้องเริ่มจากการสร้างมหาทานบารมี ทานบารมีเป็นรากฐานของการสร้างบารมี การที่คณะผู้มีบุญทุกท่านได้สละทรัพย์บริจาคทานฝากไว้ในพระพุทธศาสนา ทรัพย์หยาบนี้ก็จะเป็นประโยชน์อันสูงสุดต่อมวลมนุษยชาติและทำให้งานพระพุทธศาสนาได้ขยายกว้างไกลออกไป